แล้วก็กลับใช่แล้วมันเหนื่อยหนูก็กลัวลูกกี้โกรธแต่หนูมันไม่สบายใจว่าไปญาติแม่มันก็ไม่ได้เหมือนญาติของเราเนาะขนาดญาติยังบ้านญาติยายมอนเรายังไม่สนิทเลยอ่ะพวกเขามีงานหนูก็ไม่เคยไปนะเพราะว่ามัน
แต่ญาติแม่นี่คือพอไอ
รู้ว่าเขาน่ารักญาติแม่น่ารักเพราะหนูไปสัมผัสมาแล้วแต่มีความรู้สึกว่า
เออแต่นุก เออเพราะนุกไป ศาสนาเขามาโต๊ะไง
ก็จะ เวลากินเลี้ยงกันเราก็มานั่งนึกว่า พวกคนเราเมื่อไหร่หนูจะได้กลับแม่เข้าใจว่าคนก็เหนื่อยหนูจะได้กลับตอนไหนหมายว่าจะกลับไปนอนกับแม่น่ะตอนไหนแล้วเพื่อจะกลับมาเชียงรายกันอย่างเงี้ย
ไปสิลงไปหาที่นั่งเลย
ไหนยอมวันนี้นะพอไปวันนี้ก่อน
แล้วต้องรบกวนน้องเงาออกมารับอีกเดี๋ยวเขาก็จะว่าอันนี้อีก
ยอม เหนื่อย
เออเราก็อีกหลายวันนะวันนี้วันอะไรอะนุก
เนี่ย แล้ววันนี้อะไรอะ
หนูก็ยังไม่รู้วันเลยลูกที่ดึงมาก็ยังวันนี้วันอะไรฮะ
พูดว่า พระรหัสนะ
วันนี้วันพฤหัส
พฤหัสศุกร์เสาร์
พระรหัส เดี๋ยวยังสุกร์เสาร์อาทิตย์นั่นแหละ 3 วัน
อาทิตย์ แม่ 3 วันนะให้นุกเข้าไปนะอีก3 วัน
ถ้าไปอ่ะ ไม่ถ้าไปอ่ะหนูไม่มีปัญหาเสาร์อาทิตย์หรอกเขาก็เป็นข้ออ้างอย่างที่ว่าแต่ไม่สบายใจไงแม่ไปเราต้องไปนั่นไปนี่ไปนู่นค่าใช้จ่ายมันเยอะอ่ะมัน
อืม
เข้าใจ
แล้วรายได้เราไม่เยอะ เงินเหลือเยอะว่างั้นเถอะเอาไปใช้ก่อนแต่หนูไม่มีเงินหนูก็เหมือนแม่น่ะ หนูก็มานั่งนึกว่าไอ้เราก็เป็นคนไม่กินเหล้าไม่กินเหล้าไม่อะไรแล้วไปอยู่กับคนนั้นไอ้ป้องนี่ก็
เข้าใจ
มันก็ไปกับพี่วันนั้นนะพี่เจนน่ะที่เราไปกินเบียร์กันน่ะเนาะแม่เนาะก็มีแต่แม่กินกับพี่เขากับเมียพี่เจนเขาหนูกับป๊อกก็นั่งมองกันแล้วเขาก็กินเขาก็คุยกันย่องแย่งสองคนพี่น้องเขา
เข้าใจ อืม อืม เออ เออ
แต่หนูอะนั่งเฝ้าเพราะพวกหนูไม่กิน
เข้าใจ
ที่พาไปงวดที่แล้วอ่ะ
ไม่ว่าไม่ไปนั่งนั่ง
โอ้โห สวยอ่ะ สวยอ่ะ
อะไรสวย
เขา
ตกน้ำหรอก
เขาสวยนู่นมีสะพานด้วยน่ะ
เขาสวย แล้วตกลงไปนะ เนี่ยทางลงเขาอยู่ตรงนี้
<laughs> ลงไปทำไม <laughs> พี่การ ลงไปทำไม
อ๋อไปถ่ายรูปให้แม่ไป